เอาชีวิตรอดกลางทุ่งนา นี่แหละ ปลาอะไรก็ไม่รู้ สองฝ่ามือคนละ เอาโอเค เอาขั้นไปต่อตอนโอ้ไม่ใช่ขั้นตอนต่อไป แทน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  ว้าว ว้าว ชู ดูลายและสีของเนื้อซะก่อน โอ้โห เนื้อสีเหลืองนี่เลย โอเค อ้าวทีนี้ขั้นตอนต่อไปหั่นเลยนะฮะ หั่นยังไง ว้าว หั่นบางๆนะฮะ นี่บางแล้วเหรอวะที <laughs> หั่นประมาณนี้แหละ เราชอบแบบนี้ เราชอบคำโป่ง มันจะได้กินแล้วแซ่บมากคำโป่งเพราะว่าได้ อืม จะได้ หั่นปานจิ้มจุ่มเลย นี่เราจะทำจิ้มจุ่มดี ประมาณนี้โอเค เกลือ ตะไคร้ใบมะกรูดลงไปนั่นแหละ ฟ้า แฟบ พอน้ำเดือดก็ ปลามาลวกเลยนะฮะ เหมือนเดิมเลย ซอสลวก ฟ้า เราจะกินแบบมีเดียมมีเดียมหน่อยนะฮะโอเค อ้าวโอเคนะฮะลวกปลาเสร็จแล้วก็ เอากระดูกปลาใส่ต่อเลยนะฮะ อ่าไป วางตรงนี้ โอ้ โอ้ โอเคปิดฝาเรียบร้อย อ้าวโอเคเนื้อปลา ลงไปเยอะมากนะฮะ ชิมมังกรแสบบ่ แสบอยู่ว่ะ แล้วก็ น้ำปลา เอาอย่าใส่เยอะ เดี๋ยวมันเค็ม ใส่ ใส่อย่าใส่เยอะเดี๋ยวมันจะเค็มใส่แค่หมดขวดก็พอว่ะ หัวนม หัวนมหัวนม ก็ดูหัวโน เอาผงนัว ไปใส่หลายๆมันก็จะแซ่บ โอเค อันนี้คือ เม็ด เม็ดมะแขวนนะฮะเม็ดมะแขวนจากภาคเหนือแต่เราไม่ได้โขลกไม่ได้คั่วไม่ได้อะไรเลย นะฮะ เราใส่ให้มันมีกลิ่นขึ้นมานิดนึงที่เราไม่คั่ว ก็อยากให้มันฉุนนะฮะ ลงไป ผสมไปบ้างนะฮะโอเค จากนั้นก็มะนาว กลิ่นมะแขวนเนี่ย หอมมากเลย มะนาว นาวลงไปเลย นั่นแหละ ชูไป ถ้ามันเปรี้ยวไม่พอไม่พอเนี่ยกะเอานะฮะ เสร็จข้างหน่อย มะนาว จากนั้นก็ พริกป่นนะฮะไม่ใช่พริกลาบนะฮะพริกป่น ไป นี่แหละโอเค เผ็ดไหมแม่ เผ็ดไหมโอเค ตาแสบดักแต่คู่บาวันนี้ เอา ต้นหอมผักชี ลงไป โคเลโคเลก่อนรอบหนึ่งนะฮะ เบาๆเนื้อปลามันจะเละเกินไป ที่จริงเนี่ยการทำปลาประเภทเขาเรียกอะไร มีหนามตัววายหรือมันมีเกล็ดแข็งเนี่ยไม่ต้องสับนะฮะลวกมันก็แบบ เนื้อมันก็ละลายแล้วนะฮะ เนี่ย หั่นให้มันแบบกั้งมันเล็กลงหน่อยนะฮะ อ่ะโอเค สุดท้ายเลย ข้าวคั่ว ห้าบาท ควักลงไปนั่นแหละ โคเลโคเลเลยไป ว้าว หอมข้าวคั่วเอาละ เอานั่นแหละนี่คือ ลาบ ปลาเพี้ยสูตรของข้าพเจ้าเอง คำเตือนห้ามลอกเลียนแบบนะฮะห้ามลอกเลียนแบบเลยสูตรนี้เพราะว่ามันจะแซ่บมากแซ่บจนแบบ โอ้โหกินแบบไม่หยุดเลย อ้าวทดลองทดสอบดูหน่อยนะฮะ สวนขึ้นมาแล้วก็ มี เขาเรียกอะไร เนี่ยยอดมะยมอ่อนๆนะฮะกับลาบปลาเอาโอเคลองดู อืม ไม่พูด อ่าโอเคสดน้ำซุปสักหน่อยนะฮะ ว้ามันแซ่บไหมน้ำซุปของมันเนี่ย ว้า ว้า เล้าใจ ได้ความสดขึ้นมาเยอะมากเลย เอา แซ่บเท่าจักรวาล ฮีโร่ฮีโร่ขี้โม้ขี้โม้อ่ะโอเคนะฮะ อันนี้คือ ลาบปลาเพี้ย ที่เรากินมาแล้วนะฮะ อันนี้คือต้มปลาเพี้ย ตัวนี้นั่นนะ ว้า มีแห้งมากเลยคล้ายๆเรากิน แบบยังไงมาแล้วซดข้าวต้ม ข้าวต้มปลานะฮะ มีแห้งวาบเลยว่าเลย ข้าวเหนียวไม่มีนะฮะวันนี้เราไม่มีข้าวเหนียวนะฮะส่วนนี้เลยเวลากินเนี่ย ตักขึ้นมา แล้วก็ตักก่อน อย่างย่อมแน่เลย เนื้อปลาครับ แต่ว่าปลาตะเพียนก็ไม่ใช่นะครับ ปลาดุกก็ไม่เชิงนะฮะแต่เนื้อเนื้อออกมาเนี่ย ว่ามันจะเหมือนเนื้อปลาดุกไม่ใช่นะครับ โอ้แยกไม่ออกเหมือนกัน แยกไม่ออกเลย ว้า ปลาเพี้ยที่เขาเรียกว่าปลาเพี้ยคือว่า ขี้ของมันมั้งมันจะขมแบบ รสชาติขี้ของมันเนี่ยมันจะขมแบบไม่ได้เรียกอะไร ไม่ได้ขมปี๊ดขมจี๊ดอะไรประมาณนี้นะ นะฮะ กินกับขี้มันกินกับ เครื่องในมันมันจะแซ่บมากเขาว่า อันนี้คือเขาเราว่านะฮะอันนี้คือเราเราว่า เราเราว่าว่ามันก็ คล้ายๆปลาดุก อ่าคล้ายๆลาบปลาดุกนะฮะแต่ว่าเนื้อมัน ไม่ได้มีกลิ่น เหมือนกับปลาดุกนะฮะแต่แบบสีเนื้อลักษณะเนี้ยก็คล้ายกันมากดูดิ ก็ถือว่าโอเคเลยนะฮะใช้ได้เลยเพราะว่า คนปรุงคนทำเนี่ย ฝีมือมากนะฮะ ทำอะไรก็แซ่บผมว่า อ้าวโอเค นี่คือขนมปังฝรั่งเศสตัว ขนมปังฝรั่งเศสที่บอกซีดาเดียตัว อ้าวโอเคมีข้าวข้างในนะครับ ข้าวเราหุง สุกเรียบร้อยแล้วครับ เริ่มปั้นเลยนะฮะแล้วก็ อันดับแรกก็ต้องจุ่มเบะจุ่มเบะเลย เทปก่อนจุ่มเบะจุ่มเบะ ลาบปลาพี่น้องเลยเขา อืม ใช่ได้จับมา ขอจุ่มเบะอีก เข้ากันมากเลย ปลาลำปลาเดือพี่น้องเอ้ย เอาอะไรมาย้มก่อนแบบ น้ำต้มลาบปลา กับวิถีชีวิตภาคตะวันออกเฉียงเหนือโอเคลาบปลาเพีย แบบ แซ่บมากนะฮะมันจะแซ่บมากเพราะเรากินกับไอ้นี่ ปลา นั่นแหละแล้วก็ อย่างนี้เอาคำใหญ่ๆหมอหย่อนต้องกินคำใหญ่ๆโอเคจวด
พอดีเป๊ะโอเค แค่นี้แหละ บายบาย
หาคนอม